ถ้ามองในแง่ของบทบาทเฉพาะของ ผมขอพูดเฉพาะนะครับเฉพาะกรณีของคริสต์คาทอลิก ทุกครั้งก่อนเลือกตั้ง บรรดามุขนายกทั้งหลายจะประชุมกัน แล้วจะมีการเหมือนเป็นจดหมายเป็นไกด์ไลน์เราจะเลือกอย่างไร โดยอยู่บนพื้นฐานมนุษยธรรมความยุติธรรมความถูกต้องอะไรเป็นต้นแบบนี้ ซึ่งรัฐบาลบางท่านก็ไม่ชอบแต่ไม่เป็นไรเราต้องปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้น เมื่อกี้นี่มีท่านเชิญครับ
พอดีผม เข้ามาช่วงท้ายนะฮะ ก็ไม่ทราบว่าหนังได้แสดงถึง ว่าที่ญี่ปุ่นเข้ามาจะมายึดครองอินโดนีเซีย คือไม่รู้ว่ามีข้อตกลงยังไงกับทางดัตช์เขาหรือเปล่า ว่า ญี่ปุ่นจะเข้ามาหลังจากดัตช์ออกไปหรือว่า จะแบ่งพื้นที่การปกครองยังไงฮะหรือประวัติศาสตร์ ในช่วงนี้เขาตกลงกันหรือเปล่าระหว่างดัตช์กับญี่ปุ่น ว่าจะปกครองอินโดยังไงหรือดัตช์จะออกไปแล้วให้ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองแทนทั้งหมด ใช่ไหมฮะ หรือแบ่งพื้นที่การปกครองยังไง
คือก็ไม่ได้แบบถ้าเปรียบเทียบในลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นการ
คือประสาทช่วงนั้น
เสียบ <laughs> ไกลได้จังหวะที่จะเสียบแทน สงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นกำลังอำนาจญี่ปุ่นกำลังลดลงหลังจากขึ้นแบบสุดๆเลยแล้วก็นากาซากิ ระเบิด ญี่ปุ่นแพ้ ดัตช์ พยายามที่จะเข้ามา เราก็ยังพยายามรักษาไว้อยู่ไม่ให้เข้าได้ แต่ใน2 ปีหลังจากนั้น1947 ดัตช์พยายามตีเมืองหลวงใหม่จกจาการ์ตา ซึ่ง ก็มีบางท่านของคนไทยที่มีบทบาทช่วยเหลืออินโดนีเซียณยุคนั้นเพราะว่าในแง่จึงการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเนี่ย ถูกปิดหมดเลย เพื่อดัตช์พยายามที่จะให้อินโดไม่มีโอกาสที่จะติดต่อกับต่างประเทศ แต่ว่าก็จำเป็นต้องมีวิธีการแทรกและ กรุงเทพก็มีส่วนที่จะช่วย ใน1947อย่างนั้น เมื่อดัตช์กำลังเข้ามา ตอนนี้ คนอินโดพร้อมกับผู้นำทั้งหลายมีความพร้อมที่จะใช้คำว่าไล่ออก ดัตช์ให้เต็มที่ได้และสำเร็จเพราะฉะนั้น พยายามที่จะดัตช์ที่จะพยายามจะเสียบเนี่ยมันไม่สำเร็จในที่สุดก็ต้องแพ้นะครับ ดังนั้นตั้งแต่ เวสต์ อีเรียนนะครับปาปัวจนถึง สุมาตราก็สามารถที่จะเป็นเอกราชเป็นของอินโดนีเซียเป็นหนึ่งเดียวได้นะครับ
อ๋อมันก็คล้ายๆว่างี้ใช่ไหม คือทีแรกดัตช์ปกครองอยู่
ครับ
แล้วก็ตหลังเหมือนกับออกไปเพื่อให้ญี่ปุ่นมาแทน
ก่อนนั้น หลังจากดัตช์ก็ยังมีอังกฤษก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนิดหนึ่งเนี่ยอังกฤษเข้ามา หลังจากนั้น ดัตช์อีกแล้วก็ญี่ปุ่นเข้ามา สงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นมาทั้งหมดตั้งแต่จีนจนถึงอินโดนีเซียใช่ไหมครับ และเพื่อ ญี่ปุ่นแพ้ อินโดถือโอกาสตรงนี้เราต้องเอกราชทันทีเลย เพราะฉะนั้น อินโดประกาศเอกราชเนี่ย17 เดือน สิงหา2 วันหลังจากที่ ฮิโรชิมาและนากาซากิถูกระเบิดจากอเมริกา
แสดงว่าบทบาทของทางศาสนาหรือคริสตจักรในสมัยนู้น มีส่วนสำคัญนะฮะ ในการรวบรวมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวอินโด เพื่อจะต่อต้านกับชาวดัตช์หรือประเทศลุกลานอื่นๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
คือตรงนี้ยอมรับว่าบทบาทของศาสนาทั้งสองเป็นพิเศษคือคาทอลิกกับอิสลามเนี่ยอิสลามก็มีตลอดเวลานี้มีกระบวนการที่จะต่อต้านอำนาจของชาวดัตช์ นะครับ แต่เมื่อไปถึงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยบทบาทของศาสนาคริสต์มีมากขึ้นโดยหลายรูปแบบทางการทูตทางการศึกษาอะไรเป็นต้นที่ทำให้กระบวนการเอกราชของอินโดนีเซียได้แรงขึ้นแรงขึ้น ครับ คือ มันภาวะสงครามนะครับมีความเสียหายเยอะมากทุกรูปแบบ อย่างในแง่ของเศรษฐกิจ อินโดสมัยชาวดัตช์ เป็นคนที่ต้องปลูกโน่นปลูกนี่ แต่ทุกอย่าง เป็นของชาวดัตช์ ไปที่ ส่งไปที่ฮอลแลนด์ไม่ว่า ช็อกโกแลตกาแฟเครื่องเทศทั้งหลาย นะครับ ทุกอย่างไปถึงที่นั่นเจ้าบ้าน ไม่ได้อะไร ครับ โอ้เยอะมากคือตายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรชาวอินโด อาวุธน้อยมาก อยู่ในภาพยนตร์ชัดมากเขาใช้ไม้ไผ่ มันเป็นสงคราม โจร คือมันต้องของโจรต้องกระบวนแบบนั้น ไม่มีทางอื่นนะครับ คนที่สมมติว่า20คนคนที่มีปืนก็อาจบางทีอาจจะมีแค่2คน นั้นต้องใช้ ไม้ไผ่ถ้าใช้ไม้ไผ่หมายถึงว่ามันก็ต้องต่อหน้าต่อตาไป อย่างนั้นส่วนชาวดัชก็มีปืนมากกว่า โอกาสที่จะแพ้นี่ก็สูงกว่านะครับเป็นต้น ครับ
ครับคุณพ่อครับขอถามสั้นๆสักสองสามอย่างครับคืออยากทราบว่า
ครับ
<coughs> ศาสนจักรสนับสนุนการเมืองในอินโดเนี่ย
ครับ
สนับสนุนโดยเปิดเผยหรือว่าโดยทางลับอย่างไรครับ
โดยเปิดเผยครับ
โดยเปิดเผยนะ
ครับ
คือลองเทียบกับบ้านเราดูนะครับ พระเรานี่จะไปสนับสนุนการเมืองโดยเปิดเผยไม่ได้แต่สามารถบอกลูกศิษย์ลูกหาได้อันนี้ยกตัวอย่างครับ
ครับ ครับ ครับแต่
ครับครับ
ที่นี่มีโน้ตนิดหนึ่งอยู่ที่ว่าเปิดเผยในความหมายอยู่ที่ว่า
ครับ
ไม่ได้เล่นการเมือง
ครับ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 เข้าใจครับ
ไม่ได้เล่นการเมืองแต่ว่าดูแลบ้านเมือง
ครับครับ
ทำงานเพื่อบ้านเมืองเพราะฉะนั้น
ครับครับ
politics เป็นสิ่งที่หน้าที่ข
ครับ
องเรา
ครับครับ อีกข้อหนึ่งถาม
ครับ ครับ
คริสต์ในคริสตศาสนิกชนทั้งโปรเตสแตนต์และแคทอลิก ในอินโดเนี่ย กี่ มีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของประชาชนนะ
ณปัจจุบัน จะ220 330 ล้าน
ครับ
ที่เป็นคาทอลิกนี่ประมาณ12ล้าน
ครับครับก็
นะครับ
นับว่า
คริสเตียนอื่นๆก็อาจจะต่ำกว่านิดนึงแต่ถ้ารวมตัวกันก็พอๆกันประมาณ11ล้านนะครับ
มาก ครับ ครับครับมีพระคาร์ดินัลกี่องค์ครับ
องค์เดียวครับ
หนึ่งองค์องค์เดียวนะ
ครับ
ประเทศไทยมีองค์เดียวใช่ไหมพระคาร์ดินัลครับครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับเรื่องก็แค่นี้ครับ ก็ขอบพระคุณคุณพ่อครับคุณพ่อมาอยู่เมืองไทยนานแล้วพูดภาษาไทยดีมากครับ
ต้องขออภัยเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ดีดีครับครับครับก็ถือว่าดีครับสำหรับชาวต่างประเทศขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ
คำถามเล็กๆนิดเดียวค่ะเรื่องเพลงค่ะ ที่ตอนที่ทหารญี่ปุ่นบอกว่าไม่ให้ร้องเพลงดัตช์นะ
ครับ ครับ
แล้วให้ไปร้องเพลงของ อินโดนีเซีย
ครับ
ทำไมนักดนตรีคนนั้นที่เล่นไวโอลินนะหัวหน้า
ครับ
ทำไมเล่นเพลงเบกาวันโซโล โซโลเป็นชื่อแม่น้ำแล้วก็เพลงนี้มันเป็นเพลงไอ้ folk song ก็ปะคะ
เป็น
มันมีเนื้อความว่าอย่างไงบ้างทำไมเขาถึงเล่นเพลงนี้ขึ้นมาแล้วปรากฏว่าคนญี่ปุ่นแบบซาบซึ้ง
ผมต้องเรียนตรงๆผมไม่แน่ใจว่าทำไมเลือกเพลงนี้โดยเหตุผลไหนนะครับแต่ สันนิษฐานว่า เพลงนี้ เพลงสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นชอบ ชาวญี่ปุ่นชอบเพราะฉะนั้นคนที่แต่งเพลงตรงนี้ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองที่จริงยังไม่นานคือ197ประมาณ75หลังที่ไปนี่หลังสงครามผู้แต่งเพลงนี้ เขาไปญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นและทหารที่เคยทำงานที่อินโดเขาก็เชิญไป ให้เล่นตรงนี้และก็ได้รางวัลได้รับเกียรติเป็นพิเศษนะฮะก็เป็น คิดว่าแต่ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าคนที่เชิญเขาไปญี่ปุ่นเล่นเพลงนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทหารที่เคยทำงานที่อินโดที่เคยทำสงครามที่อินโดก็เลย คิดว่าจะเป็นเรื่องนี้ครับ
ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ ถามได้นะคะค่ะ
บันทึกของท่านสุกิโย เขียนเป็นภาษา ชวา คือแปลเป็นภาษาอินโดแต่ว่ายังไม่ได้แปลเป็นภาษาอื่นๆนะครับแปลเป็นภาษาอินโดนะครับ ครับ
คือ ไม่ค่อยเข้าใจบริบทช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะนะคะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วภาคส่วนอื่นของสังคมอินโดนีเซียนะคะที่จะมีส่วนช่วยในการ ต่อต้านดัชหรือว่าญี่ปุ่นนะมีไหมนอกเหนือจากหลวงพ่อกับภาคประชาชน คือ ในสังคมอินโดนีเซียจะมีศาสนาอื่นอีกด้วยใช่ไหมก็ต้องมีผู้นำศาสนาของศาสนาอื่นยกเว้นแคทอลิก
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
มีอีกส่วนอีกไหมที่มีส่วนช่วยเหลือนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีมากนะครับมีมาก แล้ว หนังนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ย ทำขึ้นเพราะว่า ในบริบทของสังคมอินโดปัจจุบันหรือไม่นานที่ผ่านมา เกิดมีคำถามแล้วไหนบทบาทของคาทอลิกณตอนนั้น ก็เลยผู้กำกับเนี่ย คิด ใช้เวลาประมาณ3 ปี ทำอย่างไรให้สิ่งนี้สามารถที่จะตอบคำถาม สังคมได้ ก็เลยใช้ชีวิตของมูกันนายกสุกิโยตรงนี้ เป็นหนัง โดยมีเป้าหมาย 2-3 ประเด็นสำคัญหนึ่ง ขณะที่อินโดกำลังมีความรู้สึกการเคลื่อนไหวในลักษณะที่ความแตกแยก จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีกระแส ว่าความต่างกันในสังคมเป็นสิ่งที่ถือว่าประพรเป็นสิ่งที่ดีในสังคม เพราะฉะนั้นคำพูดของ Soegija ตั้ง ช่วงแรกและสุดท้ายคือ มนุษยธรรมคือหนึ่งเดียว ถึงแม้ว่าหลายชาติ อันนี้ส่วนหนึ่งของเบื้องหลังทำไมมีหนังตรงนี้ คือ มีคำถามว่าทำไมบทบาทคริสตชนอยู่ที่ไหน ก็เลยทำอันตรงนี้งั้นศาสนาอื่นๆอย่างเป็นพิเศษศาสนาอิสลาม มีบทบาทมาก ผู้นำของมุสลิมหลายหลายกลุ่มหลายหลายท่าน ทำได้ดีมากด้วยนะครับใช่ครับ
คือขอโทษนะคะ คือก็คงไม่ใช่ทุกภาคส่วนของทั้งหมดของอินโดนีเซีย คือในอินโดนีเซียน่ะจะมีความแตกต่างเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คงไม่ใช่ทุกส่วนใช่ไหมที่ต่อต้านดัชกับญี่ปุ่นน่ะ มีไหมบางส่วนที่เขา แบบก็ ไม่ได้ต่อต้าน
คือถ้าหากว่ามันจะมีกลุ่มเล็กๆที่ มีความรู้สึกได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจจากภาคธุรกิจแต่ว่า ตรงนี้ ไม่ว่าอยู่ในภาพนี้และอยู่ในความเป็นจริงสังคม พี่น้องของเราที่เป็นคนจีน ซึ่งได้รับการอบรมการศึกษาแบบชาวดัตช์ใกล้ชิดกับชาวดัตช์มากที่สุด ในบรรดา กลุ่มอื่นๆในสังคมอินโด กลุ่มนี้เองเป็นกลุ่มที่สนับสนุน การเคลื่อนไหวต่อต้านดัตช์ในแง่ของเพื่อเอกราชนะครับเขาอยู่กับกลุ่มอินโดครับ
เรา มันก็มีสุลต่านใช่ไหมฮะ
ครับมีสุลต่าน
แล้วก็ สุลต่านเนี่ยก็มีบทบาทในการช่วยในการ
มากมาก
แล้ว
จริงๆ
สุลต่านยังมีอยู่ปะหรือดับสลายไปยังไงล้มสลายไปยังไง
สุลต่านนี้ ก็ จนถึงปัจจุบันมีสุลต่าน ลูกชายหมายถึงว่านะชาวฟ้าชายตอนนี้เป็นสุลต่านนะครับเป็น
ก็ยังมีอยู่
มีอยู่ครับแต่สุลต่านณยุคนั้นเป็นผู้นำที่ชาวบ้านนับถือมากๆนับถือมากๆเลย เป็นพิเศษจริงๆเป็นพิเศษ <laughs> ก็เป็นคาริซึมของท่านนี่ที่จะเป็นผู้นำครับ
อ๋อ หนังเรื่องนี้เขาจะโชว์บทบาทของทาง
ต้องคาทอลิกกับ
คริสตจักรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่ามีส่วนสนับสนุนการ ต่อต้านเพื่อให้สนับสนุนเพื่อให้ ได้รับเอกราชมา แต่ว่าโดยทั่วไปนี่ของทางมุสลิมเขาจะเป็น กลุ่มใหญ่อยู่แล้ว
กับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า
กับกับ
ชาวคริสเตียนนี่อาจจะ ถือว่าเป็นส่วนไม่ใหญ่นัก
ใช่เป็นกลุ่มเล็กเป็นกลุ่มเล็กๆใช่ครับ
แต่ก็มีบทบาทอยู่ เพียงแต่ว่าสังคม ทั่วไปจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะนั้นเขาเลยทำหนังเรื่องนี้เพื่อเน้นเรื่องคริสตจักรด้วยว่ามีส่วนในการสนับสนุน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับครับ ครับ ถูกต้องครับ
เรื่องเอกราชของอินโดใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องบวก ตั้งใจว่า ในประเทศอย่างอินโดนีเซียทรงมีใหญ่มาก ความหลากหลายเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราให้เป็น แค่สมมติว่าศาสนาเดียวหรือกลุ่มเดียว อันนั้นมันไม่สามารถที่จะส่งเสริมมนุษยชาติได้ เพราะฉะนั้นความหลากหลายเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วอันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะสนับสนุนโปรโมทเรื่องนี้นะครับ
เพราะทีแรกก็ยัง งงๆอยู่ ว่าเอ๊ะแล้วชาวมุสลิมไม่ใช่ เป็นกำลังหลักเหรอใช่ไหม
อันนี้มุมมองจากคนที่ทำนางใจครับใช่ครับ
ค่ะอันนี้ขอเพิ่มเติมจากคำถามของคุณลุงนะคะก็คือเรื่องนี้เคยศึกษามาก็คือบอกว่า คุณพ่อสุกิโยอันนี้ค่ะได้รับการแต่งตั้งจากอดีตประธานาธิบดีซูการโนให้เป็นวีรบุรุษของชาติแล้วก็เราเห็นบทบาทของเขาใช่ไหมแล้ว ก็อย่างที่คุณพ่อบอกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็รับฟังความคิดเห็นระหว่างกันแล้วก็เขาก็เลยเห็นความสำคัญของบุคคลคนนี้ก็เลยยกให้เป็นวีรบุรุษของชาติซึ่งในชาติอินโดเองก็จะมีวีรบุรุษจากหลายๆด้านอันนี้ค่ะคุณพ่อสุกิโยเองก็เป็นด้านหนึ่งของการปลดแอกเอกราชแล้วก็การทำหน้าที่เป็น คาทอลิกที่ดีค่ะอันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ครับขอบคุณครับถูกต้อง มีครับมีครับมีครับ ครับ
คือ เหมือนเรียนประวัติศาสตร์นะ
ครับ
เออ เมื่อกี้มีตอนหนึ่งที่คุณพ่อพูดว่าเมื่อคุณพ่อสุกิโยอ้างว่าตัวเองอ่ะได้รับการสถาปนามาจากวาติกัน ญี่ปุ่นไม่กล้าแตะต้องคุณพ่อสุกิโย ใช่ไหมคะ เออ ในมุมมองตัวเองนะก็มองแบบง่ายๆนะไม่ได้คิดอะไรมากก็คือวาติกันอยู่ไกลอินโดนีเซียนะ
ครับ ครับ ครับ
แค่ข้ออ้างแค่นี้ทำให้ญี่ปุ่นไม่กล้าแตะคุณพ่อเลยเหรอมันมีเหตุผลอะไรไหมที่ทำให้ญี่ปุ่นไม่กล้าแตะคุณพ่อเมื่อคุณพ่ออ้างว่าได้รับการสถาปนาจากวาติกัน
คิดว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเหมือน ถ้าเป็นทูตของประเทศใดก็ตามมาหาเรา เราก็ต้องถือว่าคนเนี่ยเป็นตัวแทน ประเทศใช่ไหมครับ อย่างนั้นความเป็นใช้คำว่าบิชอป ความเป็นบิชอปเนี่ย มัน อยู่ในบริบทของความอันหนึ่งอันเดียวกัน กับทั่วโลก คือความเป็นบิชอปทั่วโลก เพราะฉะนั้นบิชอปคนใดคนหนึ่งอยู่ที่นี่ เขาอยู่ในบริบทของความสัมพันธ์กับบิชอปทั้งหลายทั่วโลก ครับ
คือก็ดูจากสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
ญี่ปุ่นก็คง เท่าที่เข้าใจสถานการณ์
ครับ
ญี่ปุ่นเองก็คงไม่ได้มีวัฒนธรรมอะไรงดงามมากมายนักหนาที่จะไม่เล่นงานคุณพ่อได้ มันมีเหตุผลอื่นไหมที่ญี่ปุ่นจะไม่จัดการกับคุณพ่อสุกิโยเพื่อล้มตัวที่จะเป็นตัวนำ
ครับ แต่
คือถ้า
ญี่ปุ่นเนี่ยเนาะคริส เข้าญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่ 1568 มีการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปถึงที่นู่นและไปถึงหมายถึงว่าสังคมญี่ปุ่นก็สามารถที่จะเข้าใจ บริบทความสัมพันธ์กับโรมนี่มานานพอสมควร ดังนั้นในแง่ของ ความสัมพันธ์ทางการทูตและความสัมพันธ์กันทางศาสนา ญี่ปุ่นเข้าใจ ดังนั้นถึงแม้ว่าคนนี้ เป็นคนอินโดคนแรกที่ไม่ได้เป็นชาวดัตช์ที่เป็นสังฆราชหรือเป็นผู้นำที่นี่ก็ต้องยอมรับได้อันนี้หนึ่งเรื่องที่สองที่คิดว่าญี่ปุ่นก็ต้องถอยไปเพราะว่า สิ่งที่สุกิโยได้พูดสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์ คุณทำอะไรไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นจะสรุปได้ไหมคะว่าญี่ปุ่นยำเกรงอิทธิพล
ครับ ครับ ครับ
ถ้าแตะคุณพ่อสุกิโย
ครับ
วาติกันอาจจะยกทัพมากันได้
<laughs> แต่วาติกันไม่ได้มีทัพ <laughs> ครับ
คืออิทธิพลของเขาซึ่งอาจจะมาในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ส่งทหารมาอะไรอย่างนั้น
ครับ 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 ครับ
น่ะน่าคือบารมี ถ้าถือว่าเป็นบารมีของวาติกัน
แต่บารมีของเขาคือไม่มีใครกล้าเพราะว่า ตัดหัวของฉันก่อนที่จะให้คุณจะเอา ทหารเข้ามาในวัด ไม่มีใครกล้าพูดอย่างนี้ผู้นำ และท่านกล้าพูดอย่างนี้ถ้าคุณจะเอาตรงนี้ ตัด หัวก่อน ความกล้าหาญของท่านเนี่ย ยืนยันว่าสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์คุณจะเล่นยังไงก็ได้กับสถานที่นี้ไม่ได้ และอันนี้เป็นสิ่งที่ สุกิโยพยายามที่จะในภาษาของชาวคริสต์จะเรียกว่า sensus Catholicus หรือ sense of being Catholic ซึ่งสูงมาก และตรงนี้เนี่ย แตะเรื่องนี้ไม่ได้ฉันไตดีกว่าคุณฆ่าผมก่อนและคุณจะเข้าได้ อันนี้จะเป็นส่วนนะ <laughs> ใช่ครับ
ประเด็นนี้ผมอยากจะ
ครับ
คืออย่างกรณี
ขอบคุณครับ
สถานทูตนะฮะที่ไปตั้งในประเทศต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศนั้นๆซึ่ง
ครับ
ผู้จะมาเที่ยวยึดครองหรือเจ้าของประเทศเขาจะไม่ลุกล้ำเข้าไปในเขตแดนของสถานทูต
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นอย่างกรณีสาธารณจักรที่เขา มีตัวแทนอาจจะเป็นเชิร์ตหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เขาตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็ถือว่า
ครับ
เขามีอิสระ ที่จะปกครองหรือว่า ให้ชาวบ้านศรัทธา เพราะนั้น ผู้นำทางศาสนานั้นก็ต้องแสดง power ให้เห็นว่าอันนี้เป็นอิสระจากการปกครองทุกที่
ครับ
เพราะนั้นญี่ปุ่นหรือดัตช์หรือใครจะมาครอบครองหรือสั่งการเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นผู้นำศาสนาจักรจะต้องเข้มแข็ง
ใช่ครับ ถูกต้อง
ไม่ใช่ พอใครมาแล้วก็เที่ยวอ่อนโยนอย่างนี้มันก็เป็นผู้นำ
ครับ
ศาสนาไม่ได้ชาวบ้านก็จะหมดศรัทธา
ครับ ครับ
เข้าใจไหมฮะมัน
ครับ
ต้องเข้มแข็งด้วย
ใช่
เพราะยิ่งในสถานการณ์สงครามยิ่งต้องยืนหยัดให้มั่นคงแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าไปเห็นมีอาวุธมาแล้วอ่อนโยนอ่อนแอกลัวสยบอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีน้ำยาละถ้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อันนี้สังเกตดูนะบทบาทของมาเรียมนะที่เป็นพยาบาล ตอนที่ทหารเขามา เขาในฐานะที่เป็นพยาบาลดูแล ห้องพยาบาล เป็นคนที่ออกนา ที่นี่ไม่มี ศัตรู ที่นี่มีแต่เพื่อน ที่นี่มีแต่คนป่วย คุณมาที่นี่หาศัตรูไม่มีคุณไป ประเด็นคืออะไร คือการแยกระวังสิ่งที่เรียกว่า มนุษยธรรมกับการเมือง อำนาจ ทหารกับอำนาจศาสนาคนละเรื่องกัน อันนี้บริเวณของศาสนา อยู่อย่ายุ่ง
ต้องยืนหยัดนะ
ใช่ใช่
เราอย่าไปอ่อนอย่ามัน
ครับ
อย่าไปคิดว่าอาวุธจะฆ่าคนได้ใช่ไหมฮะ ถ้าเราแข็งสักอย่างบอกอ้าวมึงฆ่าได้ฆ่ามาใช่ไหม
ค่ะ
จะตายสักกี่คนเดี๋ยวมึงก็ต้องตายเหมือนกันอ่ะ มันจะกล้า เพราะว่ามันจะเล่นกับความศรัทธาของประชาชนได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้เราประเด็นคือมนุษยธรรมอันนี้เป็นประเด็นที่สุกิโยพยายามที่จะ ให้เห็นภาพตลอดเวลาเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ครับเช่นครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะเราก็ถือว่า ได้ซักถามกันพอสมควรเลยสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ก่อนจากการวันพรุ่งนี้เราจะมีหนังเรื่องสุดท้ายอีกหนึ่งเรื่องจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะเรื่องนี้เป็น War is a Tender Thing นะคะแล้วก็เราจะได้พูดคุยกับผู้กำกับชาวฟิลิปปินส์ด้วยคุณอาจานีนะคะเป็นผู้กำกับเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้ก็ได้รับรางวัลด้วยเช่นกันเราจะได้พูดคุยกับผู้กำกับแล้วก็งานนี้จะเริ่ม ต่างจากวันนี้นิดนึงก็คือบ่าย 3แล้วก็จะเสร็จตอนเวลา 6 โมงเย็นนะคะ อาจจะมีวิทยากรที่เป็นคนไทยช่วยแปลให้ค่ะอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะหนังจะเป็นเชิงสารคดีนิดนึงค่ะอันนี้เชื่อว่าหนังมีความสำคัญมากจะสะท้อนภาพสังคมในฟิลิปปินส์ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าในนั้นก็จะมีความแตกต่างกับเราที่เราคิดว่าเขาอยู่ห่างไกลนะคะยังไงก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยสำหรับงานวันสุดท้ายพรุ่งนี้และก็มีเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับใครอยากชมภาพยนตร์เพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์ในเอเชียออกเฉียงใต้ของเรานะคะก็เข้าไปที่ Facebook นะคะแล้วก็ /ฟิล์มกาวันแฟนอันนั้นเราจะมีการอัปเดตข้อมูลให้อ่านเยอะแยะเลยว่าในภูมิภาคเรามีหนังเรื่องอะไรสำคัญบ้างเทรนด์ของหนังเปลี่ยนไปยังไงบ้างเพื่อนบ้านเราชอบหนังไทยหรือเปล่าหรือหนังจากเพื่อนบ้านเข้ามาดังในประเทศเราบ้างไหมนะคะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อด้วยค่ะ
ผมก็อยากจะขอบคุณ ผู้ดำเนินรายการและ ทางสถาบันที่เชิญผมมาแล้วก็ทุกท่านที่มาดูแล้วก็พูดคุยกันตรงนี้เป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้แล้วก็เชิญชวนเนี่ย ให้เราเป็นพลังที่จะส่งเสริมมนุษยธรรมไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามขอบคุณครับ
When will I see you again? You left with no goodbye, not a single word was said.